วันนี้เราก็มาลองชงโปรตีนไข่ขาวนะครับ เทียบให้ดูว่าระหว่างใช้น้ำอุ่นและน้ำเย็นเนี่ยให้ผลลัพธ์แตกต่างกันยังไงบ้าง โปรตีนไข่ขาว DeciPlus หนึ่งช้อนตวงนะครับ ใส่ลงไปในแก้ว อ่ะแล้วผมก็จะเติมน้ำเข้าไปนะครับ ส่วนในแก้วหนึ่งนะครับ ผมจะเติมด้วยน้ำเย็น ใส่ปริมาณพอดีพอดีนะครับ ดูจากแก้วใสนะครับ ก็จะพอท่วมปริมาณไข่ขาวในระดับหนึ่ง ก็จะทำให้การชงเนี่ยง่ายขึ้น ผงไข่ขาวจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เมื่อเจอความร้อน ผมจะเติมน้ำเพิ่มนะครับ อ่ะ อันนี้คือเติมน้ำเข้าไปจนประมาณครึ่งแก้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อผงไข่ขาวชงเข้ากับน้ำอุ่นนะครับ จะละลายค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้คือจะเป็นน้ำเย็นนะครับ ที่เรามีการเติมเพิ่มเข้าไปอีก อ่า จะสังเกตได้นะครับว่าการละลายตัวนี่รวดเร็วขึ้นนะครับ อ่า และนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับ ระหว่างการชงผงโปรตีนไข่ขาวเข้ากับน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน เทียบกับการชงผงโปรตีนไข่ขาวเข้ากับน้ำเย็นนะครับ ผงโปรตีนไข่ขาวจะละลายน้ำได้ดีในน้ำเย็นนะครับ ในขณะที่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ผงไข่ขาวจับตัวกันเป็นก้อน ฝากวิธีการในการชงดื่มนะครับ กับน้ำเย็นจะทำให้สามารถช่วยประหยัดเวลา แล้วก็ทำละลายไข่ขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
DeciPlus เติมความห่วงใยให้กันทุกวัน